เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปีดหรือช่องวัยรุ่นสุรอดนั่นเองครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาฝากประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมทัวร์นาเมนต์เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี นั่นเองครับผมรับเครดิต ห้าพัน บาทนะครับเพื่อไปแข่งขันทำยอด turn นั่นเองนะผมใครที่ทำยอด turn ได้มากที่สุดนะครับรับหนึ่งร้อยอันดับแรกนะครับรับเงินรางวัลไปเลยนั่นเองครับเงินรางวัลรวมมากกว่า ห้าแสน บาทนะครับจำกัดหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับผม โอเคครับผมไปกันครับวันนี้มาที่เกมครับ Egypt Book of Mystery ครับผมกับคนที่ขอมานั่นเองครับผม ก็มาจัดกันเลยครับขออนุญาตแบบซื้อ free spin ไปเลยนั่นเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม มา เกมนี้นี่สำหรับผมนี่ค่อนข้างเป็นเกมซื้อ free spin นะแล้วผมจะเลือกตัวเลือกลึกลับด้วยนะผมไม่เอาแบบ fix นะขอตัวเลือกลึกลับแล้วมาลุ้นเองดีกว่าผู้ชม เออนะเอาแบบมาลุ้นเองดีกว่าครับผม โอเคครับโอ้โหมาปุ๊บเปิดมาตัวคูณไอหมุนห้าตัวคูณสิบผู้ชมโอ้โหไม่น่ารอดว่ะอย่างนี้ ก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ไปเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองครับผมโอเคครับจังหวะนี้เสกมาโอเคครับไหลเคได้ครับคูณสิบไปที่พันหกครับต่อไปคูณสิบเอ็ดไม่มีตัวจ่ายนะ น่าเสียดายจริงๆคือเอาจริงเกมนี้คือแบบว่ามันต้อง มันต้องแบบเอาสักสิบหมุนคูณสิบอย่างเงี้ยผู้ชมมันยังพอลุ้นอยู่นะผู้ชมมาปุ๊บเปิดมาห้าหมุนนี่คือแบบ จบแล้วครับเธอจ้ากว่าทุกคนเลยดูดิ สองพันผู้ชมสองพัน สองพันสี่สิบบาทนะผม ซื้อ free spin ไปหมื่นอ่ะ เออซื้อ free spin หมื่นห้าได้มาสองพันผู้ชม โอเคมาแก้มือกันใหม่ครับมาแก้มือกันใหม่นะ โอเคผมเลือกเหมือนเดิมเลยเอาแบบเหมือนเดิมเลยตัวเลือกลึกลับเหมือนเดิม ตัวเลือกลึกลับนะครับสุ่มหมุนแล้วก็สุ่มตัวคูณครับเหมือนเดิมครับผม มันต้องแบบเสี่ยงเสี่ยงดูนะเสี่ยงเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงจะเข้าร้องนะครับ โอเคครับผมหมุนฟรีสิบครับตัวคูณสิบนะนี่ตัวนี้น่าจะแบบมีโอกาสมากกว่าตัวเมื่อกี้นะผู้ชม โอเค โอเคครับไหลลูกตาได้ครับ สามพัน ครับผมต่อไปเป็นคูณสิบเอ็ดนั่นเองครับ โอเคไหลไม้เท้าได้วายช่องสองผู้ชมจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ขอสิบได้ไหมโอ้โหน่าเสียดายถ้ามีสิบมานะบอกได้รู้เรื่องเลยผู้ชม เอ้ย เอ้ยไหลเคครับจังหวะนี้ ขออังได้ไหมขออังมาโอ้โหขออังได้เจว่ะ เฮ้ย โอ้เกลือไปหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ไม่เสกเลยลูกพี่โอ้โหไม่เสกเลยผู้ชมว่าวสะบัดสามสี่ไม้ติดติดเลยผู้ชมดูเฮ้ย อะไรครับเนี่ยเฮ้ย โอเคไหลอังอุ้ยจังหวะนี้ สี่หมื่นสามพัน ผู้ชมไอ้เหี้ย อะไรวะหน้า เอ้ยมันยังเสกต่อเว้ยยังเสกต่อไหลสิผู้ชมได้วายช่องสองครับ จังหวะนี้ไหลเคครับไหลเคกับไม้เท้าได้ หกพัน ผู้ชมตอนนี้คูณสิบหกไปที่เรียบร้อยแล้วผม โอ้โหเสกดีมีทอนจริงๆครับผมกับเกมนี้นะเสกแบบพี่เสกมาเองแล้วแบบ โอ้โหโลโซปกแดงเลยผู้ชม เออเอาดิ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยผู้ชม ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะ แม่แม่งเอาว่ะ เออมาเนี่ยไหล A ไปไหล A จังหวะนี้ได้ตัวอะไรได้สิบโอ้โหสิบไม่มีตัวจ่ายเลยอะ โอ้โหไม่เป็นไรผู้ชมได้มาอีก ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะตอนนี้คูณไปที่สิบเจ็ดแล้วนะ บอกเลยครับเกมนี้นี่ผมถือว่าเป็นเกมคล้ายๆตัวคีโอพัตตาเหมือนกันนะแบบเป็นเกมซื้อ free spin นะแล้วลุ้นเอาอ่ะ น่าจะสนุกกว่ามาปั่นเองมาหมุนเองนะผู้ชม โอเคผมว่านะผมจัดอีกดอกเลยแล้วกันไปอีกดอกครับไปอีกดอกแล้วพอที่แสนครับ มา ไปเหมือนเดิมครับผมตัวเลือกเดิมเลยครับตัวเลือกลึกลับนะสุ่มหมุนแล้วก็สุ่มตัวคูณนะผม มา ขอสักสิบสิบใช่ปะขอสักสิบสิบ เออเอาที่สิบสิบสิบโอ้โหขอสิบได้ห้าขอห้าได้สิบ มา มาครับมาครับ เริ่มตัวคูณห้าไม่เป็นไรถ้ามันไหลจ่ายเรื่อยๆมันก็ไม่มีปัญหาผู้ชม โอ้เมื่อกี้เสกบ้องอะไรของเขาเขาก็ไม่รู้นะเมื่อกี้โอเคไหลต่อไหมโอ้โหคูณหกละ โอเคไหลสิบไปจังหวะนี้จังหวะนี้ โอเค โอ้โหไม่มาเลยวะผู้ชมไม่มาเลยวะโอเคครับไหลสิบไปได้จังหวะนี้ ยังไงต่อขอ A สิโอ้โหเป็นไม้เท้าว่ะ ไหลสนิกได้ผู้ชมไหลงูได้ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะผู้ชม อืมโอเค ยังพอมายังพอมาผู้ชมยังพอมานะ เออตามทุนตามตามเงินซื้อ free spin อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะผู้ชม โอเค โอเคจังหวะนี้ไหลไม้เท้าได้จังหวะนี้ยังไงต่อโอ้โหคูณสิบแล้วผู้ชม คูณสิบแล้วจังหวะนี้โอเคครับโอ้โหล้างไปครึ่งกระดานเมื่อกี้ไหลคิวไม้เท้าได้จังหวะนี้ A A โอ้ยโอเค A ครึ่งแผงไอสารห้าหมื่นเก้าผู้ชม โอ้โห แล้วคราวนี้ไหลสิบได้ต่อ สามพันแปดร้อยสี่สิบบาทครับผู้ชมได้ Y ช่องสองไหล J ต่อครับยังไงต่อจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหเปิดนี้ได้เลิกเลยครับผมทะลุแสนจนได้ครับผมกับ โอ้โห Egypt Book of Mystery นะ โอ้โหแม่งมาว่ะ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ A ล้างครึ่งกระดานเลยผู้ชม A ล้างครึ่งกระดานแล้วเป็นจังหวะคูณสิบเอ็ดด้วยนะแล้วตัว A นี่คือถือว่าเป็นตัวจ่ายแพงด้วยนะผู้ชม โอ้โห บอกเลยครับเปิดนี้ได้เลิกเลยแล้วกันนะโหเปิดนี้ได้เลิกจริงๆนะผม แม่มาปุ๊บจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวครับผม เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะผมกับทุน สามหมื่น นี่ก็ถือว่าได้กำไรมา หนึ่งแสน เลยก็แล้วกันนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมนายกล้วยหอมชอบสปิริตช่องวัยรุ่นสร้อยก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ